สวัสดีค่ะ ทุกท่านที่รับชมช่องแมวจรนอนกระบี่นะคะ หลังจากที่ได้ลงหาบ้านให้กับ น้องแมว แม่แมวแล้วก็ลูกแมว รวมเป็น6ตัวตอนนี้นะคะ มี ผู้ใหญ่ใจดีเนี่ย รับไปดูแลนะคะ รับไปเลี้ยง แล้วก็ รับไปทั้งหมดเลยนะคะ คุณยายไม่ค่อยสบายนะคะ คุณยายเลี้ยงไม่ไหว คุณยายมีโรคประจำตัวด้วย ก็เลยต้องหาบ้านให้นะคะ น่าสงสารมากเลยเนาะ โอเคเนี่ยมารับแล้วนะคะ เด็กๆน่ารักทั้งนั้นเลย ไหนลูก
หนูฟังไหม ลูลู
คุณแม่แมวเนี่ยเป็นแมวที่น่ารักมากๆค่ะ เป็นแมวที่น่ารัก ยังหิวนม เดี๋ยวใส่ตะกร้าไปเนาะ
ลูลูฟังเรียกขึ้นฟัง
คนนี้เขาชื่ออะไรคะเนี่ย
ลูลู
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 ลูลูเอ้ย ไปได้บ้านใหม่นะลูก อันนี้คนนี้นายนอนหลับแล้วนะ
ไอ้ตัวดำ
นอนหลับ
ไอ้ดำสวย ไอ้ดำน่ารักไอ้ดำสวย
ค่ะ ไปรับแม่แมวแล้วก็ลูกแมวมาจากหมู่บ้านซึนามิแล้วนะคะ แล้วทีเนี้ยน้องที่เขาอยู่ในเมือง เขาสะดวกรับตอนเย็นนะคะ เราก็จะ ให้น้องอยู่บ้านก่อน ตอนเย็นเราจะนำไปส่งนะคะ น้องอยู่นี่ก่อนนะลูกนะ ไม่ต้องกลัวนะ คนนั้นน่าจะกินนมไม่ทันเขา ลายวัว ดูตัวเล็กๆ <laughs> สีดำนี่น่ารักน่ารักมาก พันธุ์ผสมเปอร์เซียอะไรเนี่ยนะ พ่อเขาเป็นเปอร์เซียเนาะ <laughs> งง
มาเรียก
แม่ลูลู
เรียกมืออะไรยองมาอีได้อะไรเรียกมือ
แม่ งงว่าที่นี่ที่ไหนทำไมแมวเยอะจัง
เพื่อนเยอะ
ตอนนี้เรามาถึงบ้านของน้องแล้วนะคะ น้องด้านะคะ มีพื้นที่ให้ น้องๆได้อยู่นะคะ มาถึงบ้านใหม่แล้วนะคะลูก อันนี้คือว่า ถ้ามีคนน่ะ ที่เขาแบบอยากอุปการะ คือมีคนเขาจองสีไว้แล้วแหละ ทีเนี้ยมันเล็กเกินไปที่จะปล่อยเขาเนาะ ถ้าเขาอ่ะแบบอยากจะขอรับเราจะให้เขาไหม ให้เนาะ เราจะได้เหลือน้อยที่สุดเนาะ นี่แม่แมวเขาชื่อลูลู ลูลูคะ มาอยู่กับพ่อกับแม่นะลูกนะ หนูคนนี้นี่ นี่คนนี้นี่ เฮ้ย คนนี้น่ารักนี่เนี่ย แม่แมวคนนี้ใส่ดีอันนี้ เนี่ยสีดำเนี่ยสีดำล้วน อ้าว นะ แล้วก็ เดี๋ยวถ้าพี่มีโอกาสอ่ะพี่เข้าเมืองเวลาพี่ก็จะแวะเอาอาหารมาให้นะ
ได้ครับผม
ที่บางที คลินิกหมอสมเกียรติอ่ะเขาก็จะแบบช่วยอาหารเขาก็จะโทรเรียกให้มารับบ้างเลยพี่ก็จะได้มีโอกาสเข้าเมือง
ได้
ไม่รู้ทำไมแมวของน้องชอบหลับในกระบะทราย
เอ้า อ๋อ คือว่าน้องเขาแก้ปัญหาของการไม่มีกระบะทรายใช่ไหม อ๋อลำบากเลยเนาะพี่ก็ รีบโอ้ยุ่งหลายอย่างเลยทั้งลืมทั้งอาหารไม่ได้ น้องอึในกระบะทรายอยู่ตอนนี้โดยใช้กล่องกระดาษเขาเรียกว่า พออึเสร็จก็นอนหลับไปเลย
ที่ของเขา
แปลก ลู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 อยู่บ้านป้าฟากับมาด้านะ ดีใจได้ทั้งสองบ้านเลยนะคะบ้านเด็กกำพร้าเด็กกำพร้านั้นอายุประมาณ20วันเอง แม่แมวตายตอนอายุ10วันเพราะว่าแม่แมวโดนรถชน
สนุกจริงว่านี่
ขอบคุณป้าฟาแล้วก็น้องด้าด้วยค่ะค่ะขอบคุณค่ะไปแล้วลูกไปแล้ว ไปแล้วนะ นั่นเห็นมันเลี้ยงลูกดีดี ไม่ร้องสักแอะนะเนี่ยพาขึ้นรถวนไปวนมาอยู่เนี่ย โอเค
เดี๋ยวอัปเดตให้เรื่อยๆนะคะ
จ้าขอบคุณมากมากนะครับบ๊ายบายแล้วจ้า ภารกิจการหาบ้านให้แม่แมวลูกแมว6ชีวิตก็สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะคะการบันทึกภาพเกิดขึ้นเมื่อวันที่13ธันวาคมพุทธศักราช2564ค่ะสำหรับช่วงเวลานั้นน้องแมวจร17ชีวิตแมวจรกระบี่ก็ยังไม่หายทั้งหมดนะคะส่วนใหญ่ก็ดีขึ้นมากๆมีหลายท่านถามเข้ามานะคะเรื่องของงานเพ้นหมวกและก็เพ้นกระเป๋านะคะ มายังทำอยู่นะคะแต่ว่าด้วยช่วง ที่งานยุ่งๆนะคะหลายๆอย่างยุ่งๆก็เลยพักไปทั้งเดือนนี้ไม่ได้ขายไม่ได้จำหน่ายเลยนะคะแต่ว่ายังมีสินค้าอยู่นะคะถ้าท่านใดสนใจ ก็สามารถที่จะสั่งได้เลยนะคะ หากผู้ใหญ่ใจดีท่านใดประสงค์ที่จะ มอบอาหารหรือว่าอาหารเปียกค่ารักษาสำหรับแมวจรในบ้านต่างๆที่เดือดร้อนในหลายๆจังหวัดไมค์ก็จะขึ้นไว้ให้นะคะแอดไลน์ได้เลยกับ ID NUBTONG นับทอง656565นะคะ ขอบคุณสำหรับคุณแม่ต้อยและครอบครัวนวลหงส์นะคะ ได้ส่งบ้านแมวมาให้หนึ่งหลังนะคะ แล้วก็ ส่ง เนโกะ อาหารเปียกสำหรับแมวป่วย มาให้ ลังหนึ่งนะคะ ยังไงต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยทีเดียวขอบคุณไปยังผู้ใหญ่ใจดีหลายๆท่านที่ช่วยเหลือแล้วก็เมตตาบ้านแมวจรนอนกระบี่ แล้วก็เมตตา แมวจรทุกๆบ้านเลยนะคะ ทุกๆจังหวัดที่ไม้ได้ นำเรื่องราวมาถ่ายทอดให้ ทุกคนได้รับชมนะคะ ก็เดือดร้อนกันทุกบ้านนะคะ ยังไงต้องขอขอบพระคุณมากๆ เช่นเคยค่ะวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายจิตใจที่แข็งแรง ไว้เรากลับมาพบกันใหม่ กับบ้านแมวจรกระบี่ในคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณมากๆ สวัสดีค่ะ